กองบินฟิล์มขอเสนอ พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2556 ของนักเรียนโรงเรียนกองบินโคกกระเทียม เมื่อวันพฤหัสที่ 13 มิถุนายน 2556
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ปาเจ ลา จริยา หุติ คุนุตตารา นุสาสกา ข้าขอปานบน้อมสการ บูรพาจารย์ ผู้ ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา สร้างอุปสรรค วิชา อบรมจริยา แก่ ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชะเวทิตา ให้วิทยา ปัญญาให้เกิดแต่ชาติ ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเอ่ย ปัญญา ต้องประพฤติตน อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน ไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง ผู้อื่น
ย่าง
ครู
ครั้งฉันเป็นเด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อหัด ตั้งไข่ ให้จนฉัน เดินเป็น ต่อแต่ ก้าวทีละน้อยค่อยๆเข็นจับเกาะพ่อเดินเล่น ตามประสา เยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ ให้เห็นตรงนอกชานฉันเจ้าเด็กน้อยลองใส่สวมเดินภูมิใจ อยากจะใส่ไว้ให้เหมือนแม้จะหนักยิ่งเดินไว้ พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม ข้างหน้าที่ทิ้งไว้คือรอยเท้าที่พ่อเดิน ลูกเหยียบย่างไม่ห่างเหินเดินตาม ย่ำบุก ป่าเขา ลำเนาไพร ไม่ครั่นคราม เด็กน้อยตามอย่างพ่อ ไม่ท้อ เดินไป เติบใหญ่ถึงวันนี้พบชีวิตที่ผกผัน ฉันจึงได้รู้ว่าการเดินไม่ง่ายดังใจ วันที่ถูกทุบทับถมคมคืนใจสักเพียงไหน รองเท้าพ่อคู่ใหญ่ ยังสอนใจเรา วันที่ถูกทุบทับถมคมคืนใจสักเพียงไหน พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม ครั้งฉันเป็นเด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อ ตั้ง ให้จนฉัน เดินเป็น ก้าวทีละน้อย ค่อยๆเข็น จับเกาะพ่อ เดินเล่น ตามประสา เยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ ให้เห็นตรงนอกชานฉันเจ้าเด็กน้อยลองใส่สวมเดินภูมิใจ อยากจะใส่ไว้ให้เหมือนแม้จะหนัก ยังเดินไหว พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม ข้างหน้าที่ทิ้งไว้ คือรอยเท้าที่พ่อเดิน
สวัสดีนักเรียน ในความรู้สึกของพวกเธอคิดอย่างครูไหม ว่าวันเวลา ผ่านไปเร็ว คิดไหม
คิดค่ะ
ครูมายืนตรงเนี้ย เมื่อปีที่แล้วเหมือนมันเพิ่งผ่านมานะเพราะฉะนั้น พวกเธอหลายๆครั้งว่า ถ้าเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ใครไม่ใฝ่เรียนไม่ใฝ่รู้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันเนี่ยยุคโลกาภิวัตน์ วิทยาการต่างๆเจริญก้าวหน้า อะไรเกิดขึ้นที่ไหน แม้สุดขั้วโลกเราก็สามารถรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในยุคเนี่ยพวกเธออยู่ในยุคที่เขาเรียกว่าโลกาภิวัตน์ มันมีความเจริญมากมายหลายอย่าง นี่ถ้าเรายืนเฉยๆไม่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ไม่ทำอะไรเลย เราจะเป็นคนล้าหลังเราจะเป็นคนล้าสมัย จะไม่ทันเขา นะครับเพราะฉะนั้น ต้องจดจำให้ได้ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเธอยังมีเวลา บางทีโอกาสมันมาหาพวกเธอแล้วแต่เธอไม่ไขว่คว้าโอกาสไว้เอง พอถึงเวลาจริงๆเราจะมาคร่ำครวญหาโอกาสมันก็สายไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่พวกเธอต้องตัวมือเองวิเศษวิโสกว่าคนอื่นหรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรไม่ใช่แต่ความรู้สึกของครูทุกคน อยากเห็นพวกเธอประสบความสำเร็จ นะครับ แต่ที่ความสำเร็จเนี่ยมันจะประสบได้มันจะเจอได้พวกเธอจะ รับรู้ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น มันเกี่ยวกับตัวพวกเธอเอง นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านบัญญัติไว้ในหลักธรรม นะครับถ้าใครปฏิบัติก็จะประสบความสำเร็จนั่นคืออิทธิบาทสี่ นะอิทธิบาทสี่ ก็คือมีฉันทะ อะไรก็ตามถ้าเราพึงพอใจทำ ฉันทะวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสาวิมังสาคือความต่อเนื่อง ครูจะพูดกับพวกเธอเสมอว่า งานอะไรก็ตามถ้าเราขาดความต่อเนื่องไม่ว่าจะอ่านหนังสืออ่านวันเว้นอาทิตย์หนึ่งอ่าน2 วันเว้น2 อาทิตย์จะเกิดความสำเร็จไหม ไม่ เพราะฉะนั้นต้องทำทุกวันทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆเมื่อเช้านี้ครูก็พูดกับนักการหญ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่ทุกวันใช่เปล่า ถ้าเราขาดช่วงไม่ตัด ไปบอกว่าหญ้ายาว ใช้ได้ไหม หญ้ามันจะหยุดไหม แต่เราจะทำให้โรงเรียนเราสวยจะทำให้หญ้าเราสวยต้องทำยังไง ตัดทุกวันหรือตัด ให้เป็นระยะระยะให้ต่อเนื่อง แต่เราก็จะควบคุมเพราะฉะนั้นจะประสบความสำเร็จ ถ้าใครยึดหลักธรรมของ พระพุทธเจ้าแล้วถืออธิบาทสี่อิทธิบาทสี่เนี่ย ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ครูบอก ถ้าเธออยู่เฉยๆไม่ใฝ่เรียนไม่ใฝ่รู้ เป็นคนล้าหลังแน่นอนแล้วมันจะมีความลำบากตามมาเพราะพวกเธอต้องใช้ชีวิตในโลกนี้อีกหลายปี นะครับแล้วเมื่อทำสำเร็จแล้วมันก็จะทำให้ครูนั้นเกิดความภาคภูมิใจ ที่ได้สั่งสอนพวกเธอ จนประสบความสำเร็จ และตัวเธอเองก็จะได้ประโยชน์ แล้วเมื่อเธอประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเกิดความเข้มแข็งในตัวเอง นะก็จะไม่โอนอ่อนผ่อนตามไปกับความชั่วทั้งหลาย คนที่สูบบุหรี่ ก็ เกิดจากความไม่เข้มแข็งเพราะไม่ได้ทำอะไรเป็นประจำอยู่แล้วคนที่สั่งสอนพวกเธออยู่ทุกวันทุกวัน มาติดต่อกันหลายปีก็ไม่ต้องการเห็นลูกศิษย์ของตัวเองเป็นอย่างนั้น ที่นั้นขอให้พวกเราจดจำ นะครับแล้วก็เอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไปฝึกปฏิบัติ ไม่ต้องเอาอะไรมากมายเอาอิทธิบาทสี่อย่างที่ครูยกตัวอย่างให้พวกเธอฟัง นะมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เธอก็จะเป็นคนเรียนเก่งเมื่อเรียนเก่งแล้วก็สามารถที่จะมี ความคิดมีจินตนาการรู้จักคิดวิเคราะห์ในสิ่งที่ดีและไม่ดี นะครับแล้วถ้าเธอถือปฏิบัติอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเธอก็จะประสบความสำเร็จชีวิตบั้นปลายก็จะพบกับความสุข เพราะฉะนั้นในวันไหว้ครูปีนี้คณะครูก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคน นะครับจง เราอยู่ใน พระพุทธศาสนามี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาซึ่งบัญญัติหลักธรรมต่างๆให้พวกเราได้ถือปฏิบัติ เยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เก็บเกี่ยวในปีนี้ก็เอาอิทธิบาทสี่มาใช้ก็จะทำให้พวกเธอประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้พวกเราโชคดีทุกคนครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะผอ.
ค่ะนักเรียนคะที่นักเรียนฟังจบไปแล้วนั้นก็เป็นคำกล่าวให้โอวาทของท่านผอ.นะคะครูก็ขอสรุปว่า สูตรที่นักเรียนจะประสบผลสำเร็จในชีวิตกับการเรียนหนังสือของนักเรียนได้นักเรียนต้องทำไม
ทุนแรกนะคะเป็นของ กองบิน2นะคะ6ทุนทุนละ500บาท จำนวน 3,000 บาท 1 เด็กหญิงชลดาอามระดิษค่ะ ชลดา
ไม่รู้จักชื่อตัวเอง
ชลดาลุกสิคะ
เอาลุกสิ
ชลดาใคร
นี่ชนอยู่นี่ไม่รู้จักชื่อตัวเอง
ดูไม่ได้หรอ
2เด็กชายเปี่ยมบุญบุญธรรมค่ะ
หน้าไปกล้อง
หน้าไปกล้อง
นี่สายภาพนิ่งเลย
นิ่งครับ
มาใกล้ๆเห็นตัวใหญ่ๆ
3เด็กหญิงดาวรินบุญธรรม 5เด็กหญิงศรีกัลยาทองสุข 6เด็กชายเสริมวิทย์สิทธิการ
วันนี้วันนี้
ต่อไปเป็นทุนไม้ไทยนะคะจำนวน6ทุนทุนละ500บาท 1เด็กชายชานรงค์พันแจ่ม
สินไทยวัสดุ
ไม่รู้
โอเคครับ
ไปบวชไปบวช
2เด็กหญิงพันชนกดีโท
โอเคครับ
3เด็กหญิงวิชยาพรไทยวงศา
โอเคครับ
4เด็กหญิงดวงฤดีมโนสุจริต
โอเคครับ
5เด็กหญิงลลิตามีศาสตร์พงศ์
โอเคครับ
และ6เด็กหญิงสจีผาสิริ
โอเคครับ
ทุนการศึกษาที่ให้เนี่ยก็เลยมอบเป็นทุนการศึกษามาให้วันนี้ก็แจกให้ทุกคน จากท่านผู้การ กองบิน2คือนาวาอากาศเอกนฤพลจากกรม ในฐานะที่เป็นประธานสถานีวิทยุกระจายเสียง02ก็มอบทุนมาให้ 3,000 บาท แล้วก็ร้าน สินไทยวัสดุ โดยคุณลาลนาฉิมนาคพันธ์ นะครับร้านเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเทศบาลตำบลเขาพระงาม ขายวัสดุก่อสร้างต่างๆก็มีความผูกพัน
เพียงสิ่งเดียวใจพ่อนั้นเป็นสุข ลูกสมใจปรารถนา ด้วยดวงใจที่ไร้มารยา สูงเกินค่าเอ่ยคำ แต่วันนี้ยายมองเศร้า